สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับช่างใหม่ครับอ่าวันนี้มารีวิวฝาอ่าฝาสี่วาล์วร้อยสิบไอนะร้อยสิบไอดีมซุครับเป็นฝางานตัวตัวถูกนะลูกค้าซื้อมาเองตัวนี้ลูกค้าก็ส่งมาให้เซ็ตนะเป็นงานตัวถูกที่เป็นรู port ใหญ่อะแต่ว่าใหญ่ไม่พอนะแล้วก็เจอปัญหาที่ลูกค้าส่งมาก็คือว่าสปริงวาล์วหัก อ่าสปริงวาล์วหักประมาณนี้นะอ่าประมาณนี้ใครเจ็บก็มาจบที่ผมได้นะแล้วก็ลูกค้าก็สั่งเปลี่ยนวาล์วด้วยนะอ่าเปลี่ยนวาล์วเนี่ยเพราะว่าท้ายวาล์วมันแบบ อ่าตูดวาล์วเนี่ยเนี่ยเนี่ยตูดวาล์วมันแหลมๆเนี่ยใช้ไม่ใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้แล้วก็วาล์วขาดแล้วก็เปลี่ยนวาล์วนะก็ ในชุดก็ ชุดแบบจบเลยนะผมแนะนำก็คือเป็นชุดสปริงวาล์วตัวท็อปนะสปริงวาล์วตัวท็อปเนี่ยคือรีวิวไปก่อนหน้าแล้วมันจะสีเงินเงินเนี่ยสีลื่นๆหน่อยอ่ะนั่นแหละ ก็คือชุดนี้เลยรีเทนเนอร์แบบไม่ต้องตั้งวาล์วไม่ต้องตั้งไม่ต้องใส่ชิมวาล์วแล้วก็พร้อมแหวนเนี่ยชุดนี้เลยพันห้าแล้วก็ อ่าผมแนะนำเลยไอ้รถสี่วาล์วมันต้องใส่หัวเทียนสามเขี้ยวนะอ่าสามเขี้ยวผมก็มีสองตัวนะสามเขี้ยวเนี่ยก็คือมีตัวนี้ร้อยแปดสิบบาทนะแล้วอีกตัวหนึ่งอ่าอีกตัวหนึ่งสองร้อยแปดสิบนะวิธีการใส่หัวเทียนเข็มอ่ะก็คือว่าหัวเทียนเข็มอ่ะยังไง เวลาเขี้ยวมันโผล่มานะมันจะโผล่แล้วมันมันจุดได้รอบทิศทางนะแล้วก็มันโผล่ แค่ไหนเราค่อยลองแหวนนะเราค่อยลองแหวนเอาอืม แล้วก็ กระเดื่องก็เป็นกระเดื่องเหล็กนะที่ติดฝามานี่นี่ไม่ได้ขายนะก็คือว่าผมมีรีวิวก่อนหน้านี้แหละนั่นแหละแล้วลูกค้าส่งมาทำนะคนไหนจะส่งฝามาเซ็ตนะส่งมาฝามาเซ็ตแบบนี้ไม่รวมลูกสูบนะคือว่ามีค่าเซ็ตหนึ่งพันบาทมีนะมีกัดหลังวาล์วถ้าใส่สปริงวาล์วตัวท็อปผมผมอ่ะ กัดหลังวาล์วสามสิบเอ็ดจุดห้านะอ่ายังไม่รวมแหวนนะอ่าแหวนนะแหวนมีความหนา หนึ่งจุดห้า มิล ก็คือว่า ท้ายวาล์วกัดพร้อมสปริงวาล์วตัวท็อปของผมเนี่ยก็คือว่าใส่ cam ได้ถึงยก หกจุดห้า แต่ในฝานี้ของลูกค้ามัน cam ยก ห้าจุดห้า เองแต่เดี๋ยวผมแนะนำสำหรับกล่องเดิมเนี่ยลูกค้าก็เอาไปใส่กล่องเดิมนะเป็นลูกห้าสิบเจ็ดมิลนะเขาก็ซื้อมาต่อมานั่นแหละตอนแรกมันก็เป็นฝาแบบเก่าๆนั่นแหละแล้วก็แบบพังมาเยอะแล้วผมก็แก้อ่าเนี่ยผมผมก็เจียเบ้าฝาแบบนี้เลยอ่าเบ้าฝาไม่ต้องจิกนะแก้ปาดฝาให้เรียบแล้วก็เจียฝาเป็นทรงแบบแอปเปิลนะเออแอปเปิลอืม แล้วก็เรื่อง cam cam จะเป็นตัวแข่งกล่องกล่องเดิมอ่ะผมแนะนำให้ใส่เป็นตัวอ่า cam ตัวแข่งห้าสามทรงชิงนั่นแหละเอามาใส่กับพวกรถสีวาล์วเนี่ยโคตรแรงเลยสำหรับกล่องเดิมนะเพราะว่าสปริงวาล์วตัวนี้มันทนรอบได้หนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อาร์ พี เอ็ม นะแล้วก็มีเบอร์เบอร์มีเบอร์สองอีกเบอร์สองอ่ะต้องกัดหลังวาล์วสามสิบสองนะอ่าก็คือว่าใส่ cam ได้ยกหกมิลเหมือนกันแต่ว่ารองรับรอบเครื่องได้ถึงหมื่นสองอ่าโอเคนะเข้าใจตรงกันเดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดนะอย่าอย่าเพิ่งรีบ อ่าปัดทิ้งนะอ่าเดี๋ยวมาดูสูตรกันว่าผมทำอะไรมาบ้าง เนี่ยอันดับแรกก็เปลี่ยนใบวาล์วนะสิบเก้า สิบเจ็ดนั่นแหละเปลี่ยนใบวาล์วลืมบอกไปใบวาล์วเนี่ย ผมขายเป็นชุดนะไม่ไม่ได้ขายเป็นตัวหรือเป็นคู่นะก็คือขายเป็นชุดชุดละแปดร้อยห้าสิบนะมีสี่ดอกคือ ไอ ดี สองดอกไอเสียสองดอกเนี่ยก็เป็นเนื้องานแบบพิเศษเลยนะอ่าอันนี้ทำหลังวาล์วให้พร้อมเลยนะอ่ามีหมกเม็ดนิดหน่อยเราจะทางร้านเราเราจะไม่ล้างหน้าใบวาล์วนะเราจะล้างหลังใบวาล์วเพื่อเอา air flow แล้วก็เพื่อเรียกรอบเครื่องอ่าแล้วก็ยังไง มันจะแรงกว่าเดิมอ่ะว่าง่ายแล้วรู port อ่ะดูรู port รู port ที่มัน อ่ามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะอ่า รู port อ่ะของผมจะเป็นทรงประมาณนี้เลยเนี่ยอ่าก็คือเปิดใหม่เลยเนี่ยผมผมชี้ให้ดูเลยล้วงล้วงด้านข้างใหม่นะแต่ว่าตรงขอบตรงนี้แหละเท่าเดิมอ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยของผมไม่มีกั๊กถ้าส่งมาหรือว่าจะก๊อปก็ได้นะ อ่า ก็อยู่ที่ด้านในอยู่ที่สามสิบเจ็ดนะของเดิมก็ไปวัดเอาดูกันอ่าของผมใหญ่กว่าเยอะของผมนี่ อ่า airflow คืออากาศที่ไหลเข้านะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่เขาทำมาเขาบอกว่าใหญ่แล้วนะใหญ่แต่ว่าข้างในมันเล็กอ่ะอืม เนี่ย อ่า คอคอดตรงนี้ก็อยู่ที่สามหก แล้วปากทางออก ปากทางออกอยู่ที่สามสิบห้านะอ่าสามสิบห้ารูบาไอเสียรูบาเอ้ยโทษทีรูบาไอดีรูบาไอดีอ่ะผมขยายมาหนึ่งมิลนะอ่าขยายมาหนึ่งมิลแล้วก็บดวางให้ลูกค้าใหม่เนี่ยดูช่องช่องของมันนะอ่าอากาศมันก็ไหลเข้าได้แบบอย่างรุนแรงนะ วิธีการเปิดนะก็ให้เปิดแบบตรงๆเลยนะสำหรับรถฝาสี่วาล์วไม่ว่าร้อยสิบร้อยยี่ห้านะอ่าก็ประมาณนี้เลยไอดีแล้วมาดูไอเสีย ไอเสียก็เนี่ยทำหลังวาล์วเหมือนกัน เนี่ย คนไหนทำไม่ได้ก็ส่งมานะสองร้อยบาทคิดสองร้อยบาททำหลังวาล์วทำหลังใบวาล์วนะเนี่ยรู port ไอดีเอ้ยโทษทีครับพูดผิด รู port ไอเสียก็ประมาณนี้เหมือนกันครับผมจะทำการขยายขยายเพิ่มนะถ้าไปดูของเดิมอ่ะตรงด้านในอ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้ดู ตรงด้านในอ่ะมันจะมีการแบบจุดมุมอับอ่ะ ก็คือหลักการของไอเสียมันต้องยิงแล้วออกเลยนะไม่มีคำว่าอั้นหรือว่าเวฟไว้นะให้มันเวฟอ่ะให้มันเวฟ อ่าไปที่ท่อดีกว่านะเออไปทำที่ท่อดีกว่าอืมเนี่ยประมาณนี้เลยแล้วมาดูกัน อืม มาดูช่องคอคอดกันคอคอดนะ ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสามนะโคตรใหญ่ผมบอกเลยอ่าแล้วกินได้คายหมดเครื่องไม่ร้อนนะ อืมอันนี้ก็รู port ก็ทางออกก็ยี่สิบแปดนะของเดิมมายี่สิบหกเองอ่าก็คือว่าผมขยายแล้วเนี่ยดูทางก็แล้วกันนะอืมทางของผมอ่ะไม่เหมือนใครแน่นอนแรงแรงรับประกันอันนี้ลูกค้าเป็นลูกห้าเจ็ดนะลูกค้าไม่ได้ส่งส่งลูกมานะอ่าก็คือเอาไปไล่น้ำมัน รู้สึกว่าเก้าสิบห้านั่นแหละแต่ถ้าใครอยากไล่เป็นห้าก็ส่งลูกมานะอ่าส่งลูกมาเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะ เซ็ตเซ็ตหัวลูกให้ปาดหัวหลบวาล์วให้แบบแม่นๆเลยนะอ่าเนี่ยของผมเบ้าไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องจิกอะไรนะก็คือว่าถ้าเป็นสีวาล์วเราต้องทำแบบทรงฝาแอปเปิลนะอากาศมันจะไหลวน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 เนี่ยตรงนี้แหละอากาศมันจะจุดได้แบบจุดระเบิดได้รุนแรงมากเลยเนี่ยพร้อมจบเลยเนี่ยผมทำประมาณหนึ่งวันนะกว่าจะเสร็จเนี่ยครบแบบนี้เลยก็คิดค่าทำหนึ่งพันบาทนะค่าเซ็ตเซ็ตอัตราส่วนการอ่านเซ็ตหลังวาล์วเซ็ตใบวาล์วเซ็ตช่อง port นู่นนี่นั่นนะเก็บไปหมดเลยอืมแล้วก็ โอ ทู โอ ทู ก็ผมจะลองแหวนให้ด้วยนะอ่าจะลองแหวนแบบนี้ให้ด้วยอืมเพราะว่าอ่ะยังไงช่องไอเสียมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมเราก็ไปดูรถเดิมดิให้มันโผล่เท่ากับรถเดิมอ่ะมันไม่ได้สูตรอะไรหรอกอืมก็คือว่าถ้ามันเข้าไปด้านในมากเกินมันจะไป อ่ามันจะเป็นมุมอับของไอเสียนะคือว่าไอเสียมันจะอั้นอีกอ่ะอืม คนไหนอยากจะส่งมาเซ็ตก็เซ็ตได้นะอ่าแคมมาผมมีสองเบอร์แล้วก็สปริงวาล์วตัวท็อปอะผมก็มีสองเบอร์อ่าอ่ายังไงแคมก็มีพวกกล่องเปิดอ่ะก็คือกล่องเปิดอ่ะผมจะมีอ่าเป็นตัวยก หกจุดห้า นะอ่าก็คือราคาพันสองเหมือนกันเนี่ยเป็นตัวเด็ดของทางร้านเลยแล้วก็เป็นแคมทรงชิงที่เอาไปใส่กล่องเดิม ไม่ว่าตั้งแต่ห้าสามยันห้าเจ็ดที่เป็นสีวาล์วเนี่ยผมใช้ตัวนี้เลยนะโคตรแรงยก ห้าจุดแปด ถ้าเป็นกล่องเปิดอ่ะยก หกจุดห้า นะอ่า ประมาณนี้ครับอันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่ฝาให้ดูนะผมจะใส่หมุนฝาให้ดูอันนี้แต่หมุนหมุนหมุนแคมของลูกค้าไปก่อนนะเออคนไหนสนใจอยากส่งมาทำหรือว่าจะอะไรนะก็บอกได้นะก็ทักเฟซใหม่แคมซิ่งนะอ่าเป็นระบบโอนเงินนะพิมพ์ว่าใหม่นี่พิมพ์ว่าใหม่แล้วก็เว้นวรรคทีหนึ่งแล้วก็แคมซิ่งนะให้ค้นหาแล้วก็ทักแชทมาเลยบอกว่าผมจะส่งฝามาเซ็ตครับขอชื่อที่อยู่หน่อยครับหรือว่าถ้าสั่งของก็แนะนำอ่าบอกว่าพร้อมโอนนะจะตอบเร็วมากเพราะว่าส่วนมากสินค้าผมค่อนข้างจะรีวิวละเอียดนะอ่าก็คือว่าของไม่มีจะรีวิวทำไมครับอ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ใช่สร้างคอนเทนต์นะคือผมผมก็ขายของนั่นแหละเออ ไม่ใช่ว่าผมรีวิวรีวิวแบบโม้อะไรนะคือ นั่นแหละก็คือขายของก็ว่าง่ายขายของอ่ะเออรู้เรื่องจบ